สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุนะครับพาพี่ๆชาวสร้างและสวนนะครับมาดูผลงานอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือโกโก้นะครับซึ่งเป็นโกโก้ที่ผมได้ปลูกไว้เมื่อ2ปีก่อนนะครับแต่ความพิเศษของวันนี้นะครับผมพามาดู การปลูกโกโก้ในเข่งนะครับผมก็ได้ทดลองทำเมื่อ2ปีก่อนนะครับปีนี้ ผลผลิตมีให้เห็นแล้วนะครับ ผมได้ปลูกในเข่งนะครับ ตัวนี้เราได้ดูแลกันในเข่งทั้งหมด ใส่ปุ๋ยรดน้ำกันในเข่งแบบนี้นะครับ2ปี ให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับ
Okay.
นี่นะครับ ผลสวยมากเลยนะครับ สุกได้ที่แล้วนะครับแบบนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มีทั้งเข่งเล็กและเข่งใหญ่นะครับการปลูกของเราจะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะครับเป็นออร์แกนิก100จะเป็นปุ๋ยมูลขี้ไก่นะครับ ให้ดอกเยอะพอสมควรเลยนะครับก็รอที่จะติดผล ใครสนใจทักได้นะครับ ดูกิ่งคาครบนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับอวบมากๆเลย แตกเป็น5แฉกนะครับ ทุกๆแฉกแบบนี้จะให้ผลผลิตทุกๆกิ่งนะครับติดดอกแล้วนะครับข้างล่างก็ติดผลแล้วนะครับตอนนี้ลักษณะดินที่เราเลี้ยงโกโก้นะครับดินต้องชุ่มชื้นตลอดทุกๆวันนะครับ
Okay.
ดินต้องมีความชุ่มชื้นร่วนซุยมีปุ๋ยมีอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับต้นโกโก้พวกนี้ชอบมากๆนะครับ ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่งที่พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้สำหรับ ใครที่มีบ้านไม่ค่อยมีพื้นที่หรือว่าอยากเคลื่อนย้ายได้นะครับ เราขายได้นะครับเนี่ยผมขายต้นละ10,000นะครับ ใครสนใจนะครับต้นละ10,000นี่นะครับติดลูกรุ่นต่อไปถัดมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับจะติดผลช้าเร็วอยู่ที่การดูแลของเรานะครับ อาจจะช้าหน่อยนึงรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเราเคยประสบปัญหาแมลงเจาะมารอบหนึ่งทำให้การเติบโตชะลอตัวไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็กลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรักในงานเกษตรนะครับโกโก้นะครับตอนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับเชียงรายมีที่รับซื้อนะครับมีการประกันราคาณวันนี้นะครับเดือนกรกฎาคมเดือนนี้โกโก้กิโลกรัมละ15 บาทนะครับผลสด นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะครับสำหรับผลผลิตทางการเกษตรนี่นะครับ โกโก้สามารถให้ลูกได้ทั้งปีนะครับ ปีหนึ่งให้ลูกเยอะด้วยนะครับ เป็นรายได้รายวันรายครึ่งเดือนรายเดือนสำหรับพี่ๆน้องๆเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ผมเชิญชวนมาปลูกโกโก้นะครับ ส่วนโกโก้ในเข่งพวกนี้นะครับ ใครสนใจ inbox นะครับ ผมมีราคาพิเศษให้ ยกไปให้พร้อมส่งนะครับ ใครสนใจผม ส่งให้นะครับ ส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับสำหรับโกโก้อายุ 2-3 ปีตัวนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ อย่างที่ได้เห็น ออกไปก็คือได้กินได้ใช้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลารอ ผมได้ดูแลมาให้แล้วถึงเกือบ 3 ปีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ